หลังจากจบภาคหนึ่งไปนะผม เราก็จะมาต่อกันในภาค DreadOut ดี แอล ซี Keeper the Dark ผมก็สวัสดีครับ นี่คือรายการ X Gamer ครับเกมที่ทุกท่านกำลังชมคือ DreadOut ดี แอล ซี Keeper the Dark ผม เป็นเนื้อเรื่องหลังจากที่ดินดาออกมาได้มั้ง <laughs> ไม่รู้สิไม่ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าทำไมดินดาต้องมาสบพบเจออะไรอีกแต่รู้สึกว่าจะเป็นความลับของสามพี่น้องคนนั้นนะผมที่คนหนึ่งเป็นนางรำคนหนึ่งเป็นไอ้ตุ๊กตานั่นนะ <laughs> แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ไอ้ไอ้ผีใน Mirror World อะรู้สึกว่านี่จะเป็นเรื่องราวที่บอกว่าพวกเขาสามคนนั้นเป็นใครผมแล้ว แผนการของอาจารย์ซิก้านั่นคืออะไร เรามารับชมกันนะผม อืม
This place,
ดีใจด้วยนะครับ
it's never empty.
ที่แห่งนี้ไม่ได้ว่างเปล่า
The power it contains is not diminished. And its keepers never sleep.
และผู้พิทักษ์ไม่เคยหลับไหล
With all the sacrifices I've made,
ด้วยการสังเวยที่ฉันสังเวยไป
I will not return empty-handed. Not this time. It's been too long. For the uninitiated, there will be many hardships.
<laughs> นั่นสิ ชักลางไม่ดีซะแล้วสิ เอ้า ทำไมเราเริ่มมาตายอย่างนี้เนี่ย เอ๊ะ ข้างหลังนั่นอะไรอ่ะ ฟ้าฟ้านั่น เอ๊ะ อ๋อ เหมือนภาคสอง flashback นะผม อันนี้เป็นตอนที่ อ๋อ ตอนแรกเริ่มเลย นี่ล่ะ ตอนไหน อ๋อ ตอนที่อีล่า <laughs> โดนสิงครั้งแรกสินะ อ๋อ นี่ตอนที่เราเจอกับอีผีนางรำครั้งแรกเลยสิ โอ้ ตอนเราเจอกับไอ้ผีในกระจกนั่น ตอนที่ดอนนี่โดนสิง อืม เป็นฉากตอนหักคอพอดีด้วย พี่สาวคนที่สองนะผม อ้าว อ๋อ เราตอนเราเจอกับอีล่า อ่าเดี๋ยวก็ไปตอนที่ <laughs> เรานั่งกระจกสินะ อืมเป็นการเล่าเท้าความว่าเราเจออะไรมาบ้างนะผมสื่อถึงเรื่องตอนที่โดนเข้าไปกระจก เหมือน จะสื่อว่าเป็นก่อนที่เราจะสู้กับ final boss สินะครับผม คือตอนที่เราโดนดูดเข้ากระจกเรา ก็เจอเราก็ลุยภาค Keeper the Dog แล้วก็ค่อยโผล่ที่โรงเรียนสู้กับ ผีนางรำใช่ไหมครับ โอเค เป็นในเรื่องขั้นก่อนเจอ final boss นี่เอง อะไรเนี่ยก่อนหน้านี้ฉัน กำลังส่องกระจกอยู่หน้าแล้วโดนดูดเข้ามาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปอยู่ที่ไหนเนี่ย พาทพาเคมาเทียน เอ๊ะแถวนี้มีของเหรอ เหมือนอยู่วัดอะไรสักอย่างนี่ ก็ทางนี้ล่ะ เอออาจจะอาจจะ เฮ้ย ทำไมมีแค่หัวล่ะ เออมันจะเลื้อยมาหาไหมเนี่ย มันยังหัวเราะอยู่นะเนี่ยแซวว่ามันอยู่แถวนี้ นี่ไง ดีนะมันซูมได้ไม่ต้องเข้าไปใกล้อ่ะ มา มาเจอกันหน่อยสิอีผีลอยได้ผีหัวลอยได้ เจอหนึ่งละ ตายหนึ่งละ เอาเอา เอ้ย ทำไมมันมืดลง เอ้ยทำไมเสียงมันตึงๆ เฮ้ย เสียงมัน ว่าไฟฉายอันไหนก็ไม่ไม่ช่วยเลย แต่ก็ไม่มีสีแดงขึ้นนี่หว่า โอ้โห โอ้โห โอ้โหมาเป็นเมดูซ่าเลย แต่ไม่ใช่นะ ผีหลายหัว อ๋อโอเค ไม่ว่ายังไงห้าม ตอนมันส่องไฟห้ามเลย โอ้โห อุ้ยอีกแล้ว ตายสักทีสิ เฮ้ยเฮ้ยจมลงไว้ตายแล้วตายแล้วเย้ ขอบคุณคุณปุริชแนลนะผมที่บอกวิธี <laughs> สู้มันให้ เอ๊ะมันตายใช่ไหมเนี่ย อ่าวิญญาณถูกชำระเรียบร้อยหรือปัดเป่า โดนปัดเป่าเรียบร้อย อาจารย์ซิก้าเนี่ย โอ้สภาพอาจารย์เละมากนะ กระจกที่ลินดานั่งเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกันผม สองกับหกเหรอหมายถึงห้องหนึ่งศูนย์สองกับหนึ่งศูนย์หกใช่ไหมครับไอ เออไอ เลขสองกับเลขหกที่คุณพูดถึงนี้หมายถึงห้องหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์หกก็เปล่าครับผมจะได้ลองเข้าไปดูหน่อย โอเค งั้นเรามาล่าท้าผีกันนะผม เรามาต่อห้องหนึ่งศูนย์สองกัน โอ้ โอ้จนกว่าความตายจะแยกเราจากกัน เอ๊ะคุณคุณไว้ทีดี หรือคิดไปเอง เออเหมือนเห็นอะไรนะตรงนู้นอะ เออ อะไรนั่นน่ะ เหมือนผียีราฟเลยหรือผีอะไรนั่น เหมือนตัวอะไรคอคอยาวๆ อ่านี่ไง มันมีกี่อันครับเนี่ยเข็มหรือว่าแค่นี้เลยแค่อันเดียว โอ้มันคือม้าแน่นอนอยู่แล้ว เฮ้ยมันมีคนขี่ด้วย มันขี้กับกับขี้กับกับแล้ว อุ้ยโอ้โห โอ้บินได้ดิ เหมือนบอส Dark Souls เหมือนบอส Elden Ring เลย เอาเปลี่ยนเป็นลูกไฟ โอ้โหหลายตัวเลย อุ้ยหืม ต้องถ่ายหมดทุกตัวเนี่ย อยากจะแย่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อเข็มตัวแปรหลัก ถึงกำจัดบอสได้ถ้าไม่เก็บเข็มก็เท่านั้นเราต้องกลับมาอีก โอ้โหมานเพียบเลย โอ้ยโอ้โห เอ้ยโอ้โห อ้าวเฮ้ยตายแล้วเว้ย เย่ชำระล้างวิญญาณเรียบร้อย โอ้ทำไมไอ้ป้ายนี่มันหล่นเนี่ย โอ้มันเจอ เรากลับมาโรงเรียนแล้วกับพร้อมกับเพื่อนสับ สับหุ่นทั้งหลาย เดี๋ยวนี่คุณให้ผมมาเจออะไรเนี่ย เออเอ๊ะ ผมควรถ่ายไว้เนี่ยเหมือนเป็นการหาเรื่องมันไงแปลกๆนะ หาเข็มก่อนดีไหมเนี่ย โอ้แนะนำของร้อนให้ด้วย ห้องนี้ก็มีเข็มใช่ไหมครับเนี่ยผมจะได้เดินหา มันก็ยังถ่ายได้เว้ย เอ๊ะ บางอันเหรอ เสียง อ๋อ ผมเจออันหนึ่งละ ชั้นบนมีหนึ่ง ข้างล่างสอง งั้นต้องหาอีกอันหนึ่งแล้วค่อยขึ้นข้างบน นี่ไง อุ้ยหือ ตรงข้างๆบันได งั้นต้องไปหาบันได เอ้ย นี่ไงเจอเจอ โอเค ได้หนึ่งละ เหลืออันสุดท้าย คือข้างบน อ๋อ ผมเจอละ นี่ไง โอเค โอเค เราพบอันสุดท้ายแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ยห้องนี้ หมดแล้วใช่ไหม ผมเก็บเข็มหมดแล้วใช่ไหมครับผม ผมจะได้กำจัดมันเลย อุ้ย อะไรอ่ะ เธอเป็นใครอ่ะ โอ้แผ่นหลังสวยเนาะหันมาหน่อยสิ
Susuk-susuk ieu
เข็มพวกนี้น่ะ
geus loba ngabantuan urang.
รับใช้ฉันอย่างดีเลย โอเค เข็มหมดแล้วใช่ไหมดีเลย จริงๆมาพูดว่าเข็มนะผมมาบอกว่าเข็มใช้งานได้ดีกับมันนะผม
Teu nanaon, nu penting mah
ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ
aing bahagia sorangan.
ฉันยังคงเลิศในหมู่พวกเขาเสมอ
<laughs> Mun aing lalaki mah
ถ้าฉันเป็นผู้ชายแล้วก็
aing ge bogoh ka aing sorangan.
ฉันคงตกหลุมรักกับตัวเองแน่เลย เจ้าไม่รู้จักคำว่ายูริเหรอ อุ้ย โอ้โห โอ้ โอ้ย โอ้โห โดนผลักอีกนะ เฮ้ย บอสใหม่แล้ว โอ้ย เอาโดนอีกแล้ว ตอนแรกใส่ยังห่าง อะไรของอีนี่เนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไรเลย นี่ผมไปสร้าง enemy เพิ่มวะเนี่ย อ๋อ คือ ตัวป่วน <laughs> จะจัดการมันไม่ได้ งั้นเราต้องไปจัดการไอ้ บอส หุ่นเชิดนั่นใช่ไหมครับ ไอ้บอสตุ๊กตาน่ะ มีวิธีแยกไหมครับเนี่ยว่าอันไหนผีสิงน่ะรีบโอ้ นี่สิงเร็วจริงนะ อ๋อหน้าเละๆ กระเจ้านี่แหละ อุ้ยอีกแล้ว อันนี้หน้าเละไหมเนี่ย เอ้ย อ๋อ เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยเจอใหม่นะอีอีผีที่ถือเทียนนั่นน่ะ โอเคเราก็จัดการบอสมาสามตัวนะผมไว้เจอกันใน part หน้าผมว่าเราจะเจออะไรอีกนะผมบ๊ายบาย